สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ สัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ซึ่งไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี คือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ ไพ่สิบเหรียญก็คือไพ่มหาเศรษฐี แต่ว่าไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ต้องเรียกว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐี ไพ่กษัตริย์พ่อค้านั่นเอง นั่นก็หมายความว่าการเงินการค้าการขายนั้นจะทำให้ตัวท่านเองมีทรัพย์มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือไม่ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ประกอบกับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด นี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ นี่คือไพ่โชคลาภอันดับหนึ่งของคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีโชคครั้งใหญ่นั่นเอง แล้วก็จะเป็นโชคที่ใหญ่มากๆในรอบหลายปีของท่าน แต่ว่าดวงการเงินของท่านเมื่อมีไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ ซึ่งเป็นดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ แล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เพราะว่ามีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งโชคลาภก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง สามสิบ ล้านหรือว่ามากกว่านั้นเลยทีเดียว ฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เมื่อเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางด้านของการเงิน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะทางการเงินของท่าน จากบุคคลธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่ กลายเป็นเศรษฐีใหญ่ในชั่วพริบตาเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับหากว่าตัวท่านเองนั้นได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ท่านจะรู้ว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีดวงดาวอยู่สามดวงด้วยกันที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ซึ่งลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และก็ดาวเสาร์ และแน่นอนนะครับ ดวงดาวนั้นจะมีผลต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อมาสำรวจตรวจดูในศาสตร์ของไพ่ยิปซี ก็เป็นไปในลักษณะแบบนั้นว่า เมื่อดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว จะเกิดผลด้านดีด้านบวก จะเกิดผลด้านโชคลาภกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับ ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้าง นี่คือไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์บางท่าน บางท่านนี่นะครับทำงานอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นานจริง แต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้าค่อนข้างช้าในลักษณะแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจออกมาเพื่อที่จะทำธุรกิจลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยเริ่มจากธุรกิจเล็กๆ การงานเล็กๆก่อนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี หลังจากที่ตัวท่านเองนั้นได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มายาวนาน คราวนี้เมื่อเรามีประสบการณ์แล้ว ก็ออกมาลงทุนทำธุรกิจการงานของตัวเองทำอาชีพอิสระนั่นเองนะครับ โดยจะเริ่มต้นในช่วงของปากหลังเดือนพฤษภาคม ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปด ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ ตามที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับว่าไพ่ใบนี้คือไพ่อันดับหนึ่งของไพ่โชคลาภ คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องหยิบได้ไพ่ใบนี้นั่นเอง ฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอย พวกร้านทองทั้งหลายขายสร้อยขายแหวนขายกำไร หรือว่าคนที่ลงทุนในทองต่างๆพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ หรือว่าการค้าขายพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบ ถ้ามีไพ่ใบนี้จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เป็นอย่างยิ่ง ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์บางท่านนั้น อาจจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งที่จะมามอบให้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของอาชีพการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับนะครับพวกคลินิกเสริมความงามทั้งหลายนั้นจะดีมากแล้วก็ยังรวมไปถึงพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบอันนี้ก็จะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่หกไม้เท้าไพ่หกไม้เท้านั้นดวงการงานของท่านถ้าหากว่าทำงานรับราชการก็จะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาอยู่ในภาคเอกชนก็มีโอกาสเจริญเติบโตด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดเยอะๆเช่นพวกตัวเลขบัญชีการเงินหรือว่างานใดๆที่มันเดินช้าๆเนี่ยจะถูกโฉลกผู้ที่เกิดราศีสิงห์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอีกความหมายหนึ่งของไพ่หกไม้เท้าก็ตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์การที่ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นขอให้ตัวท่านเองจงคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าตามกระแสนะครับขอให้ดูเหตุดูผลประกอบนั่นเองนะครับการที่จะลงนามการทำสัญญาใดๆก็ตามแต่ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงระมัดระวังด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นบางทีอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่อยู่ฝ่ายผลิตก็คือทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกโรงงานทั้งหลายคนที่อยู่ Head Office ซึ่งมีคนทำงานเยอะๆหรือไม่ก็หมายความว่างานการใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆเช่นเป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนเด็กอยู่กับเด็กเยอะๆหรือไม่นะครับการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงของปักหลังเดือนพฤษภาคมขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้ดีด้วยนะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะไม่สบายได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองเพราะว่าถ้ามีไพ่ใบนี้งานจะยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วยไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการงานบางอย่างนั้นตัวท่านเองอาจจะได้ทำอยู่ที่บ้านเช่นทำธุรกิจอยู่ที่บ้านหรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลในลักษณะแบบนี้หรือว่างานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของข้อกฎหมายอะไรพวกนี้งานด้านนี้จะดีการเป็นที่ปรึกษาอันนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันและนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมมีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นที่ปรึกษาจำเป็นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของท่านคนใกล้ตัวเวลาที่เขามีปัญหาขึ้นมาเขาจะนึกถึงท่านเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่พูดจาดีวางตัวดีน่าเชื่อถือนั่นเองเมื่อเวลาที่เขามีความทุกข์ใจเขาก็จะมาปรึกษาท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับผมนี่คือไพ่ห้าดาบไพ่ห้าดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนั้นจงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนการเอาแต่ใจตัวเองการที่ตัวท่านเองนั้นต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนี่นะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นจะต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายไม่ใช่ว่าเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่มันจะเกิดความขัดแย้งได้มันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งในวงงานกับทางด้านของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานในลักษณะแบบนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมใครเนี่ยบางทีวัฒนธรรมการทำงานกับคนไทยนี่นะครับต้องยอมรับนะฮะว่าถ้าเป็นทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเนี่ยเราก็จะต้องนอบน้อมหน่อยนะครับก็ต้องเชื่อฟังเขาหน่อยในลักษณะแบบนี้หากว่าตัวท่านเองนั้นแข็งเกินระวังด้วยนะครับว่าโอกาสที่จะเติบโตมันค่อนข้างที่จะช้าและก็จะมีแรงเสียดทานค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ฉะนั้นขอให้ตัวท่านเองพยายามปรับลดอัตราตัวตนความเอาแต่ใจตัวเองของท่านลงมาอีกนิดหนึ่งแล้วการงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดินสะดวกได้นั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่หากว่าตัวท่านเองนั้นต้องขับรถขับราต้องเดินทางอะไรต่างๆพวกนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีสิงห์ไม่ควรกระทำนะครับไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั้นบางทีตัวท่านเองอาจจะตกบันไดเข่าถลอกหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุใหญ่ๆข้าวของแตกหักเสียหายในลักษณะแบบนี้เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมก็อยากจะแนะนำผู้ที่เกิดราศีสิงห์สักนิดหนึ่งนะครับว่าขอให้ตัวท่านเองนั้นได้ไปทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาเวลาทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือว่าจะทำบุญตามความเชื่อของท่านเช่นบริจาคทรัพย์บริจาคทานการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เลยนะครับบางคนก็บอกว่าดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงโชคลาภทางการเงินมาแล้วเอ๊ะทำไมมีไพ่เคราะห์มาด้วยนี่แหละนะครับคือคนใครก็ไม่รู้นะฮะตั้งชื่อว่าคนคนเราเนี่ยมันก็จะต้องมีสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปก็คือมันคนๆกันไปรวมๆกันไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการงานของท่านจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่หรือว่าการค้าการขายของท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่ผลกำไรเข้ามาอาจจะมีออเดอร์ใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในหลายรอบปีในลักษณะแบบนี้เข้ามาจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือไพ่อันดับหนึ่งของโชคลาภคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้เมื่อมีไพ่ใบนี้มาปรากฏก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคใหญ่แน่นอนในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตามที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองถ้าตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภด้านการงานก็หมายความว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆหรือถ้ามีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะได้สัมผัสเงินล้านมีโอกาสที่จะได้เงินตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ ล้านหรือว่ามากกว่านั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นดวงการเงินที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในหลายรอบปีอาจจะเป็นตั้งแต่ หก จนถึง สิบสอง ปีเลยก็ได้นะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดวงการเงินของท่านเฮงและปังนี่คือดวงมหาเศรษฐีนั่นเองครับคราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรักเขาเรียกว่าเจ้าชู้สุดๆนั่นเองถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเจ้าชู้ตัวแม่ถ้าเป็นผู้ชายนั้นก็คือเจ้าชู้ตัวพ่อเลยทีเดียวนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีเสน่ห์ล้นเหลือจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตหลายคนคือไม่ได้คบคนเดียวบางคนมีครอบครัวมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะไปมีกิ๊กมีกั๊กเกิดขึ้นได้จงระมัดระวังด้วยนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สองไพ่ห้าดาบนี่นะฮะให้ระวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะครับจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่อความรักของท่านเช่นผู้ใหญ่ทางด้านของแฟนของท่านคนรักของท่านไม่ยอมรับในตัวท่านหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายท่านนี่แหละไม่ยอมรับในตัวคู่ของท่านแฟนของท่านแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาใช้ความจริงใจนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ท่านใดที่เจ้าชู้จงระมัดระวังไว้ด้วยตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันให้ระวังด้วยว่าความเจ้าชู้ของท่านนั้นน่ะมันมีโอกาสที่จะถูกจับได้แล้วคราวนี้ความรักของท่านนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุขจะพังครืนอย่างแน่นอนคล้ายๆกับไพ่ตึกถล่มมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหามันมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้ฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วควรที่จะพอควรที่จะหยุดได้แล้วนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ